สวัสดีค่ะวันนี้หนูเมยาจะไป White City ค่ะ
ค่ะ ไปทำอะไรที่ White City คะ
เราจะไปกินอุด้งดึกดึกอร่อยมากๆเลย
โอเค แล้วอันนี้เราอยู่ที่ station ไหนคะคุณพ่อ
West Ruislip Station.
West Ruislip Station นะคะ เราจะขึ้นรถไฟสายสีแดงเข้ากรุงลอนดอนกันค่ะ West Ruislip นะคะ เราจะนั่งมาประมาณ นี่ค่ะ White City อันนี้นะคะเรียกว่าบัตร Oyster Card ค่ะ เมย์ตีบัตรออกไปเลย แค่แท็บตรงนี้ นี่คือห้างที่ชื่อว่า Westfield นะคะ เป็นห้างที่เมย์ชอบมาก เพราะอะไร ทำไมเมย์ถึงชอบห้างนี้ลูก
ได้กินอุด้ง
โอ
ดึก้ดึก
มันมีอุด้งร้านอุด้งมีร้านอาหารญี่ปุ่นในนี้นะคะ ที่มีอุด้งอร่อยมาก อุด้งหนึบๆของเมยา5 รอบแล้วก็คือกินเมนูเดิมตลอด เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไม่ได้กินอะไร
ไม่ได้กินอะไรอื่นเลย กินอยู่อย่างเดียวใช่ค่ะ แล้ว daddy ชอบกินอะไรคะ
ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบครับต้องดูเมนู
ไม่ทราบ เอาต้องดูเมนูก่อนแต่ 2 3 4 ครั้งที่ผ่านมา
ใช่ครับ
daddy กินอะไร
น่าจะเป็นอะไรนะโซบะ
โซบะพ่อกินโซบะค่ะไป
ไม่ได้มาที่นี่มาก่อน
ครั้งที่แล้วคุณพ่อไม่ได้มาครั้งที่แล้วเมยามาคุณแม่2 คนจำได้ปะใช่ไหม ไป จริงๆคือจะบอกว่ามาครั้งแรกกับเมยาแล้วก็คุณตาคุณยายที่ห้างนี้ ตอนช่วงซัมเมอร์เมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็โอเคเฮ้ยมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย มันมี park ตอนช่วงซัมเมอร์ตรงนี้จะจัดเป็นลานกิจกรรมให้กับเด็กๆ เมยาก็จะชอบมาเล่น ส่วนอันนี้คือ Ichiba ฮะไหนพี่ลองไปดูดิ Ichiba อยู่ไหน Ichiba นะคะเขาบอกว่าเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ซึ่งข้างในก็คือจะมีทั้งของกินของใช้ของแห้งของสดของญี่ปุ่นค่ะ ไหวไหมลูกอุ๊บอุ๊บฮึบเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ Ichiba ค่ะ ถ้วยชามจากญี่ปุ่นนะคะ ดูดิ ไม่ถูกเลย
กินตัวนี้เลย
หนูจะกินตอนนี้เลยเหรอ ไปดูเมนูกันก่อนไหม ไหนดูไหนร้านอยู่ไหน จะกินเลยเหรอพ่อ กี่โมงเนี่ย 11:30
อือฮึได้
เดี๋ยวไปดูก่อนนะไปฉี่ก่อน
ไปฉี่ก่อน
โอเค เอาไปฉี่กันก่อนปะ อันนี้เป็น ขนมหวาน
Oh, this is the one you bought from Co-op, is it?
ที่เมยา ชอบมาก
Little Moon?
ใช่ Little Moon ยี่ห้อนี้เลย
Mm.
อันนี้มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือสนนราคาที่ลูกละ 1.99 เราก็คือไม่ถูกนะจ๊ะ ลูกละเกือบ 90 บาท แล้วก็หยิบใส่ถ้วยเอง เมียอยากกินใช่ไหมลูกแม่รู้ เรากินข้าวก่อน เราค่อยว่ากัน โอ เค
Mommy, what flavors are here?
มีสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ มีมัทฉะ แต่หนูว่าชอบกินโมจิ ไอตัวที่เป็นช็อกโกแลตแม่รู้ปะ
And what?
มีของแห้ง เครื่องปรุงของญี่ปุ่นนะคะ มาม่ามีแทบจะทุกแบบเลย อันนี้จะบอกให้ อันนั้นก็จะมีของสดขายนิดหน่อยไปดูกัน นี่อันเนี้ยเห็ดที่เมืองไทยอ่ะมันไม่แพงเลยเห็ดชิเมจิ แต่ดูดิอันเนี้ย 2.65 แล้วก็ baby corn ตายแล้ว 5 ชิ้น 1.3 จ้า ส่วนขิงอันนี้ก็คือ 90 บาท ใช่ อันนี้ 60 บาทเนี่ย 5 แท่ง 60 บาท แท่งละ 12 บาทนะจ๊ะ นี่อันนี้มันหวาน อันนี้เหมือน อันนี้คือโลละ 9 ปอนด์นะคะ อันนี้คือราคาต่อ 100 กรัมค่ะ แต่ว่ามันหวานจริงๆ ข้างในมันอร่อย เราเคยซื้อไปกิน เดี๋ยวลองดูว่าเขามีของใหม่มาเพิ่มหรือเปล่าเนาะ พี่เมียชอบอันไหน
คุณแม่จูมันมีอันนั้น
เนี่ยพี่เมียชอบกินอันนี้ที่เป็นไข่ปลาอิกุระ
อยู่
เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนะ อันนี้ก็มี
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ
หนูอยากได้
หนูอยากเอาอันไหน ครั้งที่แล้วคุณแม่เอาอันนี้ ครั้งที่แล้วคุณแม่ซื้ออันนี้จำได้ปะ แล้วพี่เมียกินไข่อันนี้แล้วเมียชอบ แต่แม่คิดว่ามันเยอะเกินไปสำหรับแม่ เพราะว่าเราจะกินนูโดลด้วย
คุณแม่ดู
Thank you อันนี้นะคะ ซื้อกาแฟ1แก้ว แล้วเราก็สามารถที่จะซื้อมัฟฟินได้ในราคา1ปอนด์ มันอร่อยมาก อันนี้ยูสุเบเกอรี่มัฟฟินค่ะ ไอซ์มัทฉะลาเต้ นี่ นี่ค่ะ มัทฉะลาเต้เข้มข้นมาก ๆ บอกเลย เดี๋ยวรอให้มัน dissolve ก่อน ไปแล้วค่ะ พ่อกับลูกค่ะ นี่ของกิน อยู่ที่นี่จะไม่อดนะคะ บอกเลย ถ้ามีเงิน อันนี้มีโซนของสดค่ะ เขาแร่ปลากันตรงนี้เลย เป็นซาซิมินะคะ Bonito mackerel ซาซิมิโอ้โหชิ้นนี้น่ากินมาก octopus ด้วย เมียชอบอะไรคะ ชอบปลาอะไร เมียชอบกินปลาอะไร
ชอบกิน ปลา อัน
ชอบอันไหน
หนูชอบแซลมอน
หนูชอบแซลมอน โอ้ เซตนี้น่ากินมากเลยนี่ Assorted Sashimi XL size ว้าว อันนี้เป็นซูชินะคะ แซลมอนซาชิมิ 5 ปอนด์ค่ะ ส่วนพี่เมยากินอะโวคาโดซูชิ อร่อยไหมลูก อือหือ ว้าว เดี๋ยวรอ noodles ด้วย
What do we have?
ก็ของพี่แอนหนึ่งอันของพ่อหนึ่งอันของแม่หนึ่งอันปะ อันนี้ค่ะ อาหารของเรามาแล้ว เดี๋ยว daddy จะไปเอาอาหารที่เราสั่งมาให้ <laughs> ยิ้มอะไรคะ <laughs>
Milk.
เออ นี่ noodle ของเรามาแล้วค่ะ อันนี้คือ อะไรคะพี่เมีย
Door.
อูด้ง อูด้งซุกิยากิส่วนของคุณพ่อเป็น noodles ราเมนโทฟุค่ะ ไหนอร่อยไหมพี่เมียชอบใช่ไหม ไหนดูเส้นอูด้งสิ
T.
ใช่ป่ะถูกอันเปล่านะสั่งมาถูกป่ะเหรอ
Thank you.
สั่งถูกเหรอคะ อันนั้นเป็นซุกี้อุด้งของพี่เมีย แบ่งกับคุณแม่คนละครึ่งชาม เพราะว่าชามมันใหญ่มากค่ะ โอ้ ดูมีเด็กญี่ปุ่นหนึ่งคน โอ้ <laughs> ขนมพี่เมย์อยากเอาอะไรไหมลูก แม่เอาอันนี้หนึ่งอัน นี่ไปกินกับเบียร์อร่อยมากอ่ะหยิบมันถึงถุง เอามาถึงถุงค่ะไป
วันหมดอายุ
เอาดูวันหมดอายุก่อนโหตายละลูกฉัน วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
Why are you saying dialect?
เฮ้ย เห็นคำว่า Thailand
What?
Oops
What?
Product of Thailand จ้า <laughs> Product of Thailand โอเค แล้วเราควรจะซื้อดีไหม Daddy
วันหมดอาย
Product of Thailand
ุ วันหมดอายุ
Product of อ๋อเช็ควันหมดอายุก่อนค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ วันหมดอายุวันที่เท่าไหร่เนี่ย ดูยังไงเนี่ย นี่จริงๆน้ำเขียว Product of Thailand
Why did you say ใจแล้วลูกของฉัน Why did you say
ผมจะไปเอา
ได้ค่ะ
Mommy, why did you say?
นี่ค่ะ best before คือ 31 เดือน 8 แม่มั่นใจว่าเรากินหมดทัน อ้าว หยิบไปหนึ่งซอง Come on โอเค เอามา หยิบมา ไปดูอย่างอื่นต่อเร็ว Come on คุณแม่ยังจะต้องไปเอา นี่อันนี้ rice cracker มาลดราคาอยู่ค่ะ เหลือ 2.6 หนึ่งซอง rice cracker โอเค ไป อ่ะใส่กระตะกร้าไหมคะ พี่เมย์เอาไปใส่ตะกร้าไปลูกปะนู่นตะกร้า
No, I can see.
นี่ตะกร้าอยู่นี่ อ่ะคุณแม่ถือถุงอันนี้ให้อ่ะพี่เมย์หิ้วตะกร้าเอง
I don't know.
อ๋อจะทำเองหมดเลยเหรอลูก โอเคปะมา
หนูชอบถือ
หนูชอบถือเหรอ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูอันนี้ค่ะ อันนี้คืออันที่คุณพ่อชอบพี่เมย์จำได้ไหมว่าถุงไหนที่บ้านเรากิน บ้านเรากินถุงสีไหน นู่นจ้ะ ไปนั่นแล้ว เอาอะไรอ่ะ อันนี้นะคะ เป็นอันที่คุณแมทธิวชอบ ผงโรยข้าว ราคาซองละ 2.2 เราซื้อ2ซองค่ะ เมย์ <laughs> ตุ๊กตาหมีกะโหลกกะลาตัวละ 20 ปอนด์เหรอเนี่ย 19.95 Oh my goodness
มันแพงไหม
แพงค่ะ 20 ปอนด์ อันนี้มันตัวเดียวกันกับเท่าราคาหมาที่เมย์เอาเงินของคุณยายซื้อจำได้ปะลูก เพราะหนูเพิ่งซื้อมา โอเค แพงไหม เอาลองดูซิเท่าไหร่ แพงเปล่า กลับไปนับเงินในกระปุกก่อน โอเค กลับไปนับเงินในกระปุก
Four.
30 19ป่ะ 1995
Is that เพลงไหม
แพงค่ะ อันนี้เรียกว่าแพงค่ะ เออ แพงเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คุณแมทธิวได้มันมาอีกนะคะ มันหวาน อ่ะพี่เมย์ถือมาลูกมา Come on นี่นะคะ คุณแมทธิวกำลังจะซื้อของโปรด ของโปรดของ daddy คืออะไรพี่เมียรู้เปล่า
ใช่ครับ
นัตโตะ
อยากรู้ว่ามันต่างกันครับอะไรยังไง
มันแค่ต่างกันแค่ company ไหมคะ แบรนด์เหรอ ปกติปุ๋ยก็ซื้ออันที่ถูกที่สุดให้คุณอะ
เข้าใจเข้าใจ
daddy กำลังจะศึกษานะคะ ว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่ามันมีประมาณ 4-5 แบรนด์ที่อยู่บนตู้นี้
ใช่ครับ
มาดูราคาเนื้อกันดีกว่า
Yeah, do you think that's a good idea?
นี่คือเนื้อสไลด์ เวลาไปทำชาบู อันนี้ไม่ถูกเลยเนี่ย วากิว 2 ขีด 30 ปอนด์ หมูและเนื้อ นี่นะคะ มีคนมาสาธิตวิธีการทำข้าวจาก นิกาตะ โอ้ เป็นข้าวชนิดต่างๆ จากจังหวัดนิกาตะค่ะ ขายข้าวจากนิกาตะ อ่ะ daddy สะสมแต้ม ปาพยาไปจ่ายตังกัน ขนมโคอาล่าค่ะ ใครซื้อให้เมียใครซื้อให้
โอ้
พ่อซื้อให้ หนูชอบรสสตรอเบอรี่เหรอ
Sure.
เคยกินเหรอ
กินไปก่อน
หนูเคยกินมาก่อน
ดูเขามีแบบดูเลยลูก
เออ ใช่ใช่
I've lost my phone. I've lost my
Where is Daddy's phone?
แม่ไม่รู้ แม่ไม่ได้ดูแล
You're falling.
นั่งรถกลับแล้วค่ะ
Somewhere, Daddy.
กินอิ่มแล้วก็กลับบ้านค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วด้วย เมยากำลังหาโทรศัพท์ของคุณพ่ออยู่ หนูจะเอาโทรศัพท์พ่อไปทำอะไรอะลูก
I want Daddy to show me the owner.
Ogre. Ogre.
Orca Orca is a type of animal, right?
I said another.